โอ้ยคุยจริงๆเลยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC โอ้ วันนี้พี่เตี้ยก็มาถึงแล้วนะคะ <laughs> มาหอดแล้วมาหอดลูกสาวแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> หอดสาวอุ้มแล้ว
โอ้ยคุยจริงๆคุยจริงๆ อุ้มบุญ
จะไปอาบน้ำ
ไปไหนไปอาบน้ำเหรอ มีตัง
<laughs> มีตังจากอีหยังมนกโลกอยู่ไปลงน้ำหมองใดพุ่ง
มีตังก็อ้วนเนาะมีตังเนาะดูในโลกก็เหมือนตัวเล็กๆนะ
<laughs> อาบน้ำอาบน้ำ <laughs> จะไปมุดป่าหยัง ก็ขาก็ลาก็ขาก่อน โอ้ยมึน
โอ้ยหมื่น โอ้ยสาวอ้วนตุ้ยตุ้ย อ้าคืออ้วนเป็นตาฮักแต่
<laughs> เต็ม
เต็มคักเต็มแน่เนาะ เอาเบิ่งในลูก
มาเห็นนี่ใหญ่ใหญ่กว่าน้ำอันคลิปพุ่นแล้วใหญ่หลาย
ในเบิ่งตัวจริงอุ้มบุญอ้วนคักหนาคักเลยอ่ะ
<laughs>
มันเบิ่งในรูปแบบว่าอุ้มบุญคือ บ่ใจเด้
แม่น
เออ
แต่ถ้าเห็นตัวจริงนี่ใหญ่คนใดมากก็ว่าใหญ่
มาเบิ่งตัวจริง ใหญ่คักแม่
ของขาน้องได้บ่ล่ะ ขยับไปขยับไป โอ้ เกิดแล้วติ
เกิดแล้วครับ
ฮะ กี่ปีแล้วนี่กี่ปีแล้ว
9 ครับ
โอ้ยเก้าแล้วเป็นเบาแล้วตัวนี้
เอาสวัสดีครับแม่ๆก่อน สวัสดีครับ
<laughs> หนูเบนนะคะเกิดเมื่อวานยังล่ะเอาอาบน้ำมาได้แล้ว <laughs> ถังสีแตก
อุ้มบุญจะอาบน้ำแล้วอุ้มบุญจะอาบน้ำให้เราแล้ว
<laughs> เอา ยืนดีๆยืนดีๆพี่ไปจะอาบน้ำให้ ถ้าบ่ผูกไว้ก็ยืนบ่อยู่ไตปันหม่อน <laughs>
เพราะที่นี่ต้นงาม ต้นไผ่
ต้นไผ่ปลูกไว้แล้วก็
เก้า
โอ้อันเอาว่าเป็นอันแนวยึด <laughs> โค้งเหล็ก
ฮะ
ยึดโค้งเหล็กนั่นผัดนี่พอดีผัดเกิด
เอาเจ้
<laughs>
โอ๊ตเอามาไปมันได้เกิดมาเตี้ย
แมน
ไผ่หวานมาแม่นบอก
<laughs> นี่แหละค่ะไผ่แบบนี้นะไผ่หวานเนี่ย
อ๋ออ๋อ
หมูนอใหญ่
เอามาไปจะโค้งเด็กมาเตี้ย
แมนเอามาไว้แต่อันใส่โค้งเหล็ก
อ๋อ มันเกิดนอซ้ำมาเตี้ย
<laughs>
โอ้ยสิอาบน้ำให้สาวอุ้มบุญ
ได้เที่ยวรอบละตีบ้านตะกลางนี่
บ่ว่าต้องมานี่เด้นี่
<laughs> เออ
อยู่แตนั่นแล้วบัดนี้มันฮ้อนแม่ไปทางใดบ่ได้มันฮ้อนแต่ว่าเด็กน้อยช่วงนั้น
แม่นอากาศร้อนแห้งมื้อนี้ร้อนหลาย
มื้อวานเห็นเด็กน้อยช่วงนั้นเลยขี่สร้างเด้นี่ท่านได้ขี่อยู่นี่ นั่น อ๋ออุ้มบุญคือไง
สิพากันอาบแล้วบ่นี่
ถ้าเตี้ยขี่นี้ขี่ได้ทุกคน ขี่เดี๋ยววันนี้ ขี่ไหน ขี่วันนี้ที่ป้ายยังไม่ได้นั่งค้างเลย ไปกับไป
เอ้ยเอ้ย
อ้าวคือไงครับ
สิอาบแล้วบ่ <laughs>
โอ้ยลูกสาวหลาโสดค่ะ
เห็นตั้งแต่น้อยๆเนาะจนว่าใหญ่แล้ว
เออ
กี่ขวบเลย
4 ปีแล้ว
มันเล่นดินอยู่นี่
น้อยกว่า ว่า5 ขวบ
เอา ของโซของโซ
มีจะอาบน้ำกี่โมง
ตัวใหญ่มากเลยอุ้มบุญ สบายไหมอุ้มบุญ
มื้อนี้คือฝนสิมา
โอ๊ยบ้านไอ เลยบ้านหนองบัวไปเท่านั้นฝนตกแห้งครับ
วังใด วังใด
บางนึงกี่นะพี่มาจากสตึกนะตกนะน้ำท่วมชั้น
วังนึงนี่นะฝนตกอ๋อ
มาเขามาหอดบ้านเขามาหอดบ้านหนองบัวบ่ตกซ้ำ
โอ้ทางโซนบ้านเฮาทางสตึก
ตกแห้งคักทั้งนั้นน้ำ
โอ้นี่ตกนี่เบิ่งมืดอีกแล้ว พอดีละเขาหน้าทงกำลังวานพอได้น้ำดีๆ เอา สิเลี้ยวบ่ล่ะพี่ป้าย
คนจะอาบน้ำให้ช้างหรือ คนจะอาบน้ำให้ตัวเอง
<laughs> เออ <laughs> มันกระเด็นใส่
เห็นไหมหมูแบนบอกว่าจะอาบน้ำ
น้ำกระเด็นใส่ เออ
ให้ช้างหรือคนจะอาบน้ำเองมันบ่หมู
ไปเถอะแม่หมูแบนไปอาบน้ำบ่
ไม่
ไม่ <laughs>
นี่พี่ป้ายเปียกหมดแล้ว
เป็นบ่าวแล้ว9 ขวบแล้ว
9 ขวบแล้ว
ใครก็กลัว
หมูไง
เออ
ก็ตัวเอง9 ขวบไม่ใช่เหรอ
ก็เกิดเมื่อวานไม่ใช่เหรออ๋อเกิดเมื่อวานก็สิอันนั้นไว้เถอะฮะเกิดเมื่อวานนี่เอง
เกิดเมื่อวานนี่เองกันเตี้ยเปิดเมื่อวานเอง9 ขวบแล้ว
เออ เออ 9 ขวบแล้วเกิดเมื่อวาน <laughs> เอา
แม่น
มาหอดลูกสาวแล้วถ่ายรูปจักหน่อยแน่
บ่ออะไร
อ่ะลุกขึ้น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 เออลุกขึ้นอุ้ม
ทอง อ๋อ จะบ่อเงินบุญทอง
<laughs>
ตาก็อ้วนเนาะเพราะนี้ก็อ้วนคักแท้
มาให้พี่เตี้ยถ่ายรูปจักหน่อยแน่มาหอดลูกสาว
เอามาอีก เอามาอีก
เอาอย่ามาอย่ามา
เอาอีกนะ เอาอีก
เออยับเข้าไปยับเข้าไปยับเข้าไปหาพี่ไป
เออ เนี่ย เอาพี่อีก
เจได้บ่เนาะ
ถอยหลังใส่
ถอยถอยเออเอา ไป มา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  เอาจับเอาจับเอา ไปไป
ไปไปถ่ายรูป
เอาถ่าย
อย่าง
ไปละ เอา ลูกแอนมาถ่าย มาเร็ว เอาน้องป้ามายืนข้างๆโอ้ย ลุกที่ดูไปไหน โอ้ยเนาะ
ลงมาลงมาลงมา เอายืนข้างๆยืนข้างๆให้พี่เตี้ยถ่ายรูปจักหน่อย
สร้างขบวนอยู่
สร้างกับบูอยู่ มุนอุ่ยปุย
ได้มันถ่ายรูป
เบนถ่ายได้ไหม
เป็นไหม
เออ ให้เบนให้เบน
เออนั่นแหละ
เข้าไปยืน
เอาตั้ง
เออ
เอานี่เลยครับ
ยับไกลเถอะ
เอาออกไปออกมา
นี่ไปดูด้านหน้าเออนี่ตรง
มาใกล้ๆโอ้ที่ไปไหน
เอาผู้ลอยเปล่า
โอ้ย เป็นไงดิ
โอ้ยเป็นดาราเนี่ยเขาบ่ได้ดอกตายเลย
มึงวนอยู่น้ำไปเดี๋ยว
แอคชั่นบ่ได้เอ้า เอามองกว้างๆโอ้ย บ่ได้เกิดในเขาดอกนี่เป็นดาราบ่ได้
เห็นคนแล้ว อยู่เอามา
วันนี้จะได้ถ่ายไหมผม
เอาเออ
เออให้พี่ไปญี่ปุ่นละ
1 2 3 1 2 3
เออจับแก้มแน่จับแก้มแน่นั่นเออมาหอดแล้วจับแก้มแน่
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยคือกันบ่นี่หุ่นขึ้นหนูแบนบ่นี่ เฮ้ย หุ่นเหมือนหนูแบนเลยนะคะ
หุ่นจะรักเงินบ่
เออ
หอมเลยหอมเลย หอม
เจ้ารองเท้าว่าอุ้มบุญ
เอาอุ้มบุญ
เก็บ
อ่ะเจ็บเก็บเก็บ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
จ้าสวยๆก่อน
จ้า
จ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อน
จ้า จ้าสวยสวัสดี
อ่ะเจ็บเจ็บเจ็บ
เก็บ
ห่วงพี่ป่ายหลายกว่า
เก็บ ลุงจ้า ยัง
<laughs>
เขาว่าแข็ง
คุณครับ
เสียงอะไรนะ
ไหน
เขาว่าแข็ง
เอาท่าอีกแล้วลงลง เอาแบนแบนนั่งลง แบนแล้วมือกล้อง นั่งลง เอานั่งดีนั่งดีอะไรนะครับ แบน
มาเป็นมือกล้องก่อน
เอา
จะให้ไปนี่
เอา
<laughs> เอาเอาเอา โอ้ย
แก่แก่เถอะเนาะ
โอ้ยฝนใหญ่สิมาละมืดตึบมาเลย
แบนฝนจะมาแล้วเราไปหาบัวบานอุ้มบุญอุ้มบุญกลับบ้านก่อนนะ
ขอบคุณพี่เตี้ยนะคะ มาหอดแล้วมาหอดดีหลี <laughs> หอดรักษาควายขอบคุณค่ะ
กลับวันไหนกลับวันไหน
พรุ่งนี้จ้ะ
เอาไปเดี๋ยวมาใหม่เลยนี่
เสาร์จะสิบเอ็ด เสาร์จะสิบเอ็ด
โอ้รถห้างแล้ว เออ ได้คนนำเที่ยวดีแท้ คนนำเที่ยวนะคะ
ไปชมแล้วอุ้มบุญแล้ว ไป ไปไปไปชมแล้วไปชมแล้ว
เอาเล่นเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วไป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 แล้ว ขอบคุณพี่เตี้ยนะคะ ขอบคุณที่มาแวะมาหาสาวอุ้มนะคะพี่เตี้ยก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ